สวัสดีครับ ผมลุง Tian Palao ครับ นี่วันนี้ลุงได้ตับมัน เองเคยทำไหมทำทำตับ ผัดเอาผัดเอามาผัด กับต้นหอมหรือว่าผัดกะเพราหรืออะไรก็แล้วแต่ ตับมันจะดำและแข็งบางครั้งก็เหม็นคาวมากเลย นี่ลุงจะมาบอกเคล็ดลับเองทำยังไงให้ตับไม่ดำไม่ขำ ไม่แข็งขออภัยไม่แข็งแล้วก็ ไม่เหม็นคาวนี่ตอนเริ่มต้นเลยเราก็หั่นตามตามไอ้ ตามตามเองชอบเลยนะ นี่หั่น มีดก็ไม่ก็คมว่าเดี๋ยวเดี๋ยว อืม หั่น ชิ้นก็พอดีพอดีอ่ะเนี่ยเออเนี่ยความหนาก็แล้วแต่เองชอบอ่ะ ว่าเองจะไปทำอะไร เออหั่นไป ขออภัยนะ นี่หั่นหั่นเรียบร้อยแล้วก็อันนี้เก็บใส่ใส่จานพักไว้ไปล้างนี่นี่ขั้นมัน ขั้นตอนมันอยู่ตรงตอนที่เราล้างเองนะเว้ยเออไป ไปล้างกัน นี่เมื่อเองหั่นเสร็จแล้วก็มาล้างล้างสักสองน้ำก่อนเออเนี่ยล้าง ขยำขยำขยำเออปิดนะขยำขยำขยำแต่แล้วก็รินน้ำออก ล้างมาก่อนนะสองน้ำนะเออ เออ ล้างไปเนี่ย สองน้ำ แล้วก็รินน้ำออก ล้างมาได้สักสองน้ำนี่นี่น้ำส้มเว้ยน้ำส้มสายชูใส่ไปพอประมาณเว้ยเออใส่ลงไปแต่แล้วก็ขยำสิเฮ้ยขยำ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  อืมขยำไว้ ใส่น้ำส้มแล้วก็ขยำขยำขยำเว้ยเออเนี่ยขยำขยำไปเนี่ยเนี่ยขยำ ขยำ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 เสร็จแล้วก็ เปิดน้ำ ล้างน้ำล้างให้มันจนมันซีดเลยนะ พอล้างเสร็จแล้วก็เออใช้ตะแกะกระชอนกระชอนกรองน้ำเออบงก็โบราณจังเลยใช้กระชอนไม่มีตะแกรงล้างจนให้มันเป็นสีซีดเลยนะ ล้างไปสักสามสี่น้ำเออล้างไปล้างไปล้างไป เนี่ยล้างให้มันจนซีดอ่ะให้มันแบบออกเป็นแบบซีดๆอย่างเงี้ยนะเออเสร็จแล้วก็นี่กรองน้ำ กรองน้ำแล้วเทโครมลงไปเสร็จแล้วนี่ขั้นตอนต่อไปนะ ให้เองทำอย่างนี้นี่ แป้งมันนี่แป้งมันประมาณสัก ห้าสิบกรัมเออใส่ลงไป แล้วก็ขยำขยำโอ้ยแตกกระจายเออ โทษทีขอโทษขออภัยขยำ ขยำให้เข้ากัน พอขยำแป้งมันเข้าให้เข้ากันเสร็จแล้วเนี่ยพักไว้หนึ่งชั่วโมง แล้วก็มาทำการล้างออกแล้วเองก็ไปทำกับข้าวเท่านี้นะเว้ย หมูตับหมูของเองอ่ะก็จะนุ่ม แล้วก็ไม่เหม็นคาว แล้วก็จะไม่ดำเออเดี๋ยวไปดู อันนี้นี่หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนี่มันก็ ที่เราหมักกับแป้งมันไว้นี่นี่มี มีคราบเลือดออกแล้วเราก็ล้างล้างออกล้างล้างโดยปกติเลยนะ ล้างแล้วสี่ห้าน้ำ ใส่น้ำลงไป ขยำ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 ให้ให้แป้งมันมันลดออกไปแล้วก็กรองน้ำทำอย่างเงี้ยจนแป้งมันมัน ที่เราหมักไว้ละ ออกไปจนหมดคือล้างไปสักสี่ห้าน้ำก็น่าจะเนี่ยจนน้ำใสอะเริ่มใส เนี่ยล้างจนน้ำใสเสร็จแล้วเนี่ยน้ำมันน้ำที่เราล้างเนี่ยมันใสแล้ว ไม่มีเศษ แป้งมันอยู่แล้วก็กรองน้ำพักให้สะเด็ดน้ำ นี่กรองน้ำ ใส่กระชอนหรือว่าใส่ตะแกรง พักให้สะเด็ดน้ำ เมื่อล้างเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปทำกับข้าวได้เว้ยนี่ก็การทำ ก็ใช้ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะนี่น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาใส่ลงไป เคล้าก่อน เออเคล้า แต่เองชอบหวานมากกว่านี้เองก็ใส่ไป ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาใส่ลงไป ผงชูรสเล็กน้อยเออแป้งนัวเล็กน้อยเนื่องจากไอ้ไอ้เจ้าตับเนี่ยถ้าเกิด ตอนที่เราไปผัดเนี่ยถ้าเกิดเราไปกวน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 ในกระทะมากๆๆมันก็จะเป็นคาวเลย จะมีกลิ่นคาวคือเวลาเราลงในกระทะเราจะไม่ต้องอันนี้เลยเราก็ใช้วิธีการปรุงอยู่ตรงหรือว่าหมัก ตับอยู่ตรงนี้เลยเออเสร็จแล้วเราก็ไปทำจะผัดกะเพราผัดต้นหอมผัด ต้นไม้ฝาดอะไรแล้วแต่เองเลย ไป ทำกับข้าวกัน นี่ก็ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะเว้ยเออใส่ลงไปเสร็จแล้วก็เอานี่ พริก กระเทียมพริกสดกับกระเทียมหรือว่าเองชอบพริกแห้งก็แล้วแต่เองนะเว้ยลงไปผัดให้หอม พอหอม พริกกระเทียมเสร็จแล้วก็นี่ ตับที่เราหมักไว้เทลงไปเลยโครม เออเทลงไป เกลี่ยลงไปนะเว้ยไม่ต้องไปกวนมันมากนะเออปึ๊บนี่ นี่อันนี้พอผัดไปสักครู่นะผัดไปได้สัก ครู่หนึ่งนี่พริกสามสีเว้ยใส่ลงไปเออนี่ อันนี้พริกสามสีเออใส่ใส่ลงไป แต่แล้วก็กลับหน้ากลับหลัง เบาๆนะเว้ยเบาๆเออ เสร็จแล้วก็นี่พริกไทยผงเว้ยถ้าเกิดเองชอบพริกไทยเม็ดพริกไทยดำก็ได้นะเว้ยใส่ลงไปเออเพื่อความเผ็ดร้อนใส่ลงไปนิดหน่อยเสร็จแล้วก็ปึ๊บ คั่วลงไปคั่วไป ปิดฝาสักหนึ่งถึงสองนาทีนะเว้ยเออปิดฝาไว้ให้มันละอุ เสร็จแล้วก็เนื่องจากเราปรุงรสไปแล้วนะเว้ยเราก็ลองชิมก่อนลองชิมก่อน อาจจะยังไม่ถึงเราก็อาจจะปรุงเพิ่มเติมได้นะเว้ยโฮมกุ๊ก อืมลุงว่า สำหรับลุงนะใส่น้ำปลาหน่อยเว้ยปึ๊บไม่ต้องเยอะมากเออ เนื่องจากเราหมักพวกน้ำมงน้ำมันหอยอะไรเรียบร้อยแล้วไงเออเนี่ย ใส่ใบกะเพราสิเฮ้ยเออนี่ผัดกะเพราก็ต้องใส่ใบกะเพราสิ ผัดให้ใบใบกะเพราสลดเว้ยเออ อันนี้ถ้าเองชอบเผ็ดเองก็นำไปเลย เองชอบ แล้วแต่รสชาติอ่ะเองเองปรุงยังไงก็ได้อย่างนั้นอ่ะ นี่ เป็นไง นี่ดูก่อนนี่นี่มันไม่ดำเห็นไหมเองดูดิมันมันไม่ดำเอออันนี้เปาะแรกเลยนะเว้ย <laughs> รอด เมื่อกะเพราสลดแล้วเว้ยตักเสิร์ฟสิวะนี่โยโย่นี่ นี่กะเพราตับ อืมอืม อืมร้อนโยโย่เออ เป็นไงกะเพราตับเว้ยเรียบร้อย มับ นี่ไม่ดำเว้ยหมับก็ให้ เรียบร้อยปิดท้ายด้วยชาอูหลงจากเขาเหลียงซานเว้ย อืม ครับ วับ คลิปนี้หวังว่าพวกเองจะชอบนะเว้ยคลิปนี้ลุงไปก่อนนะ ผมลุงเทียนพาเราครับสวัสดีครับ โอ้ น้ำชานี่มันดีจริงๆเลยเว้ย